ค่ะ และเราจะไปที่สายของคุณถาวรเสนเนียมนะคะ คุณถาวรจากสงขลา สวัสดีคุณถาวรค่ะ
สวัสดีครับคุณอัญชลีและท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะ เรื่องแรกก่อนเลยขอถามกันเลยเพราะว่าเมื่อเช้านี้ที่ได้ดู Vogue กันนะคะ ที่ Vogue up Vogue Thailand เนี่ย
ครับ
up เมื่อตอนต้นเดือนกุมภาพันธ์ มีการนำกองถ่ายของนิตยสาร Vogue เนี่ยไปถ่ายที่สงขลา แล้วก็พัทลุง แล้วก็ดึงเอาความงามของเมืองเก่า แล้วก็ธรรมชาติของสงขลาและพัทลุงออกมาได้อย่างน่าทึ่งมาก โอ้โหแบบไม่ทราบว่าคนสงขลาได้เห็นกันหรือยังคนพัทลุงเห็นกันหรือยังคะแล้วเขาประชาชนเขาว่ายังไงกันบ้างคะ
สงขลาและพัทลุงได้เห็นแล้วครับ
อืม
เป็นเรื่องที่คนสงขลา ได้ก่อตั้ง กลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าสงขลาแต่แรก
สงขลาแต่แรก
ในการ แต่แรกก็คือสงขลาเมื่อก่อนนะครับนี่
อ๋อ
ภาคใต้ ต้องการที่จะขับเคลื่อนผลักดันให้สงขลาเป็นมรดกโลกครับ ก็พอดี ว่าหนังสือทีมนิตยสารโวก ซึ่งเป็นนิตยสารที่รับความนิยมมาก ทั้งเรื่องของการถ่ายภาพและก็มุ่งเน้นในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายและเรื่องอื่นๆ ไปเข้า ทางของคนสงขลาที่ต้องการ เผยแพร่ประวัติสงขลาสถาปัตยกรรมเมืองเก่า และร่องรอยของบ่อยาง ส่งผลให้มีความภาคภูมิใจกันมากครับขอบคุณมากที่คุณอัญชลีและท็อปนิวส์ที่ความสนใจเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งตอนแรกที่เขาติดต่อมาเนี่ยกลุ่ม ทางที่โวกเขากำหนดลงมาเนี่ยได้มีการประสานงานพูดคุยกันในรายละเอียดไหมคะว่าเอาตรงไหนดีตรงนั้นดียังไงดี
ผมคิดว่าโวกซึ่งมีมือถ่ายภาพระดับมืออาชีพคือคุณเอกราชอุบลศรี
ค่ะ
และรวมถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและตัวนิตยสารเอง
อืม
วบก.เองท่านคงจะศึกษา สงขลามาแล้ว เขาจึงมุ่งเน้นมาถ่าย จุดที่สำคัญอยู่อย่างน้อย4จุดนะครับ
ค่ะ อ๋อมีจุดไหนบ้างนะคะที่สำคัญสำคัญ4จุด
จุดแรกที่น่าสนใจก็คือบ้านของคุณเกล้ามาศ ยิบอินซอย
ค่ะ
และบ้านของคุณนพดลขาวสำอางซึ่งอยู่ที่ถนนนครใน เป็นบ้านสไตล์จีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประกาศจุดที่สองก็คือ พระพาวิหารแดง ซึ่งเป็น ที่ประทับ ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในยุคนั้นอยู่บนเขาตันปวน
ค่ะ
และก็จุดที่สามถ่ายบนเขาตังกวนเหมือนกันครับ แต่ถ่ายให้เห็นภาพบรรยากาศของทะเลสาบสงขลาซึ่งเป็น
ค่ะ
ส่วนตอนนอกที่
ค่ะ
น้ำเค็มเพราะทะเลสาบสงขลาเราเรียกว่า สามน้ำสองทะเล สามน้ำก็คือทะเลสาบสงขลาเป็นแหล่งชุ่มน้ำที่มีกว้างมากถึง 3-4 จังหวัด จุดนั้นที่เห็นในภาพเป็นจุดของน้ำเค็มแล้วก็เลยไปอีกน้ำกร่อยเลยไปอีกว่าน้ำจืดนั่นจุดที่อีกจุดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อีกจุดหนึ่งก็คือ สถานที่ที่เป็นการก่อสร้างในรูปแบบของโปรตุเกส จีนผสมจีนนะครับก็เป็นภาพที่สวยมากและบรรยากาศการพูดคุยในร้านชาหรือร้านกาแฟยุคเก่า
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นยุคที่น่าทึ่งมากอีกจุดครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อีกจุดก็คือเป็นจุดที่ บ้านของพระนิเทศโลหะสถาน
ค่ะ
ซึ่งเป็นชาวบังคลาเทศที่เข้ามาทำราชการตั้งแต่ยุคปลายรัชกาลที่ 5ที่ตรงนั้นก็กลายเป็นโรงแรมเรียกว่า
ค่ะ
บ้านในนครบูติโฮเทลอยู่ที่ถนนนางงาม
ค่ะ
อยากจะกราบเรียนท่านผู้ฟังที่อยากจะไปเที่ยวสงขลาเมืองเก่าหรือแต่แรกบริเวณนั้น เริ่มต้นที่
อืม
ลงสีแดง แล้วก็มีนครนอกนครใน
ค่ะ อืม
และที่สำคัญที่สุด คนรุ่นใหม่คนหนึ่งจากภาคกลางไปอยู่ที่สงขลาคือคุณหนิง หรือบ้านสงขลาสเตชันนะฮะ น้องคนนี้เขาให้ความสนใจในการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองสงขลาร่วมกับสมาคมหรือกลุ่มสงขลาแต่แรกที่จะผลักดันให้สงขลาเป็น แหล่งเขาเรียกว่าเป็น มรดกโลก
ค่ะ
ซึ่งมรดกโลกที่มันมีทั้งในเชิงของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม รวมถึงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อืม
สงขลาก็ถูกเป็นมรดกโลกนี่ เป็นเมืองที่น่าสนใจแต่อย่างไรก็ตามคงใช้เวลา
ค่ะ
การไปเที่ยวสงขลาคุณอัญชลีครับไม่ทราบคุณเคยไปเที่ยวเดินแถวนั้นบ้างหรือเปล่า
ไปบ้างค่ะแต่ว่าไม่เคยถ่ายมาได้สวยอย่างนี้
ก็เลยต
<laughs> ใช
รงนั้น่ จุดมุ่งเน้นนะครับเขาเรียกกันสงขลาคนเดิน เพลินของร้อย ย้อนรอยจาก
ค่ะ
และก็กิจกรรมที่จะจัดกันไวๆนี้คือช่วงวันที่
ค่ะ
10 ถึง 13 มีนาคม
ค่ะ
สงขลาสเตชันเขาจะจัดว่ายน้ำข้ามทะเลสาบน่าตื่นเต้นครับ
อืม ค่ะ
ระยะทาง 2 กิโลกับ 5 กิโล
ค่ะ
เป็น Open Water Swimming นะ เป็นการว่ายน้ำเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและผลักดันสงขลาสู่มรดกโลก
ค่ะ
เริ่มต้นที่ จุดฝั่งเมืองโลงสีแดงหับโผหินตำบลหมอยาง แล้วก็จะว่ายไปบ้านในกำแพงแหลมสนฝั่งตำบลหัวเขาแดง
อืม ค่ะ
การจัดกิจกรรมคราวนี้ จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและจะมีนักว่ายน้ำที่เราประมาณการกันว่า
อืม
สักประมาณ300 คน
ค่ะ
เรื่องความปลอดภัยเราได้รับความ อนุเคราะห์จากทหารเรือ
ค่ะ
วันที่ 13 เวลา 8:19 น.จะเป็นการปล่อยตัวและก็เริ่มกิจกรรมครับ เริ่มลงทะเบียนวันที่ 12 สมัครนักว่ายน้ำตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
10 ปีขึ้นไป
อืม
และก็ต้องผ่าน RTK Lab Test ไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
48 ชั่วโมง
ค่ะ
นอกเหนือจาก ท่านได้ ว่ายน้ำร่วมกิจกรรมเพื่อการกุศลแล้วส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วส่งเสริมสงขลาไปสู่มรดกโลกแล้วท่านจะได้ร่วมกันบุญเอาเงินค่าสมัคร ไปสนับสนุนการศึกษาของเด็กยากจนด้วยครับ
ค่ะ ค่ะยินดีมากเลยค่ะ
คุณอัญชลีลองไปว่ายน้ำหน่อยไหมครับ
<laughs> ว่ายน้ำไม่เป็นพี่
เลยฮะ
พูดเป็น
เลย
พูดเป็นว่ายน้ำไม่เป็นพี่ <laughs> วันนี้ได้คุยเรื่องสงขลากับพี่ก็ชื่นใจนะคะสงขลาแต่แรกเพราะเคยได้ยินคำว่าสงขลาแต่แรกก็ไม่เข้าใจ วันหน้าวันสองวันนี้แหละค่ะต้องเชิญคุณพี่ถาวรเสนเนียมมาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องการเมืองในสภาซึ่งมีทั้งเมื่อก่อนเรามีเสือสิงห์กระทิงและตอนนี้เรามีหมูหมากาไก่เพ่นพ่านเต็มไปหมดเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวโอกาส
ที่สำคัญหมูหมากาไก่กินกล้วยนะครับ
ค่ะ มันเป็นอาหารสุขภาพนะคะพี่กล้วยเนี่ย
เลย
<laughs> โอกาสหน้าคงต้องขอเชิญพี่มาถกกันเรื่องของการเมืองนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม
หนุ่มสงขลาถาวรเสนเนียมค่ะ
ครับอย่าลืมวันที่
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องที่ขยายความมาจากโวกนะคะอ๋อเข้ามาถ่ายหลายที่สวยมากเลยจากเมื่อกี้เห็นไหมคะมโนราเนี่ยมโนราแล้วเก้าอี้พลาสติกสีเขียวอ่ะคนถ่ายเก่งนี่คือเก่งเก่งจริงๆนะคะองค์ประกอบทุกอย่างนี่สวยงามหมดเลยดูถ่ายในตลาดสิคะเสื้อผ้ากับ ประตูหน้าต่างสีสันของเมืองเข้ากันไปหมดเลยนี่คือมาตุภูมิของเราค่ะบ้านเกิดเมืองนอนของเราค่ะใครไม่รักเรารักนะคะ